สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดสาระกันนิดนึง <laughs> ซึ่งมีหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจยังไม่ทราบหรือยังมีข้อมูลไม่เพียงพอเกี่ยวกับเรื่องของโดรนครับผม โดรนมันมีเยอะมาก อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด แต่ละตัวนี้มันใช้ยังไงเหมาะกับหุ่นตัวไหน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ได้ฟังกันนะครับ แต่ก็เท่าที่ผมมีอยู่นะ เรื่องที่หนึ่งเลยครับ เราจะมาแบ่ง tier ของโดรนกัน ว่าโดรนแต่ละตัวเนี่ย tier ไหนอะไรยังไงกันบ้าง คือจริงๆของโดรนนี่มันก็จะแบ่งเหมือน skill ของพลขับนะครับ จะแบ่งเป็น4 tier tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 ซึ่งโดรน tier 1เนี่ย มันก็จะมีสังเกตง่ายคือจะมี2ช่องในการใส่ไมโครชิปครับผม เช่น เนี่ยครับ <coughs> ตัว starter ตัว Sidekick เนี่ย คือเป็นโดรนที่มีใส่ได้2ช่อง อันนี้คือโดรน tier 1เนี่ยครับ tier 1ส่วนโดรน tier 2ก็คือโดรนที่ใส่ได้4ช่อง ก็จะเป็นพวก นี่ครับ Defender Fly พวกนี้คือจะเป็นโดรน tier 2ใส่ได้4ช่อง ซึ่งผมขายไปหมดแล้ว <laughs> 4ช่องส่วนโดรน tier 3ก็คือโดรนที่ใส่ได้4ช่อง เอ้ยใส่ได้6ช่องสินี่ครับผม Discus 4ช่อง เอ้ยได้6ช่องเท่าที่เห็นมันเหมือนมี tier 3ตัวเดียวไหมนะแล้วก็มีพวกตระกูล Sharpshooter นี่สีม่วงเนี่ยครับ แล้วก็มีกู๊ดกายอันนี้ผมไม่มี ก็ใส่ได้6ช่องเป็น tier 3เหมือนกัน ส่วน tier 4ก็คือโดรนที่ใส่ได้8ช่อง 8ช่องจะมีหลักๆเลยคือ Warp มี Gilder Nebula Octanian แล้วก็ DI ครับผม ซึ่งพวกนี้จะใส่ได้8ช่อง ถือว่าเป็น tier 4สีทองครับผม และยังแบ่งย่อยไปอีก คือโดรนที่สามารถยิงได้ คือมีช่องพิเศษสำหรับช่องการยิงนี่เอง โดรนที่ยิงเนี่ยครับมันก็ยังแบ่งย่อยออกไปอีก เป็นประเภทของกระสุนของโดรน กระสุนของโดรนมันจะแบ่งเป็น 3 ชนิดนะครับ คือกระสุนธรรมดา กระสุนพลังงาน แล้วก็หัวระเบิด อย่างตัวที่เป็นกระสุนธรรมดาเนี่ย อย่างเช่นตัว DI ตัวเนี้ยก็คือยิงเป็นกระสุนธรรมดา เป็นพวก kinetic เหมือนยิงปืนกลอเวนเจอร์พวกนั้น ครับผม และมีอีกตัวหนึ่งคือ Good Guy ตัวนั้นก็ยิงเป็นกระสุนธรรมดาครับ ส่วนกระสุนพลังงานก็คือตัวนี้จะยิงเป็นกระสุนพลังงานคือ Sharpshooter ตัวนี้ เป็นกระสุนพลังงานครับลืมไป Octanian ตัวนี้ ก็ยิงเป็นกระสุนธรรมดาเหมือนกันครับ ปิ้วปิ้ว เป็นกระสุน เหมือนอเวนเจอร์นี่เอง กระสุนพลังงานผมว่าก็มีแค่ตัว Sharpshooter ที่เป็นกระสุนพลังงานนะ ส่วนกระสุนที่เป็นหัวระเบิด ก็แน่นอนครับ ต้องวับตัวนี้นี่เอง ยิงออกจากตูดเลย เป็นกระสุนหัวระเบิด มันก็เหมือนยิงจรวดออร์แกนไปใส่อะครับ มันก็จะทะลุโล่แข็งได้ แต่ว่าจะติด barrier ฟ้า พวกนี้ก็ติด barrier ฟ้าเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเป็นกระสุนธรรมดา แล้วก็ <coughs> เราจะมาพูดถึงเต้าเสียบกันต่อครับผม เพราะโดรนแต่ละตัวเนี่ยมีหลายคนถามมากเลยนะว่า โดรนตัวเนี้ย มันเหมาะกับหุ่นตัวไหน ซึ่งจริงๆแล้วมันตอบ ยากมากๆ หรือตอบไม่ได้เลยมากกว่า เพราะโดรนแต่ละตัวเนี่ยถึงหน้าตาจะเหมือนกัน แต่ช่องเสียบต่างๆเนี่ยครับมันจะแตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน ดูอย่าง DI เนี่ยครับ ที่ผมมีอยู่ ช่องแต่ละตัว มันก็ไม่เหมือนกันเลย แต่ละช่องมันจะมีไม่เท่ากัน เห็นไหมนี่จำนวนช่องแต่ละตัวไม่เท่ากัน แต่ละตัวเนี่ยช่องก็เปลี่ยนไป ซึ่ง ช่องหลักๆเนี่ยครับมันจะมีอยู่ 4 ประเภท 5 ประเภทสิ มีช่องวงกลม ช่องวงกลมนี่คือเป็นช่องที่จะ ใส่ ไมโครชิป เพื่อที่จะสร้างสถานะต่างๆตอนเรายิงครับผม เช่น สถานะ ล็อก ยิงปืนของเรายิงไปแล้วศัตรูล็อก สถานะลด damage ปืนเรายิงไปแล้วจะลด damage ของศัตรู สถานะน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังสามารถใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ใส่ชิปเพิ่มความต้านทานได้อีกด้วย อันนี้คือชิป ลดการสะสมเอฟเฟกต์ ประมาณนี้ ส่วนชิปสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นชิป ที่เน้นบวกเพิ่มพลังการโจมตี โจมตีแรงขึ้นยิงแรงขึ้น แล้วก็ชิปสี่เหลี่ยม คือจะชิปที่จะเพิ่มความทนทานตามความต้านทานให้กับหุ่นของเรา เราจะมีความต้านทานเพิ่มขึ้น จะอึดขึ้นถ้าเกิดไมโครชิปนั้นทำงานอยู่ ส่วนชิปข้าวหลามตัดตัวนี้ จะเป็นชิป ที่เพิ่มเลือดให้กับเรา เช่นพอเราอยู่ในสถานะ ตามที่ชิปกำหนดไว้เลือดจะเพิ่ม 10% 20% อะไรอย่างนั้นครับผม และไอชิปเนี้ยมันก็ยังแบ่งเป็น tier ออกเป็น4 tier เหมือนกัน Tier 1สีเทา tier 2สีฟ้า tier 3สีม่วง tier 4สีทอง ซึ่งสถานะซึ่ง tier แต่ละ tier เนี่ยมันก็จะเพิ่มความสามารถของไมโครชิปนั้นๆขึ้นไป ซึ่งเรา สามารถ หาไอชิปพวกนี้ อัพ tier ต่างๆพวกนี้ ได้จากการรวมไมโครชิป การรวมไมโครชิปเนี่ยครับผม ตรงนี้ การรวมไมโครชิปที่มีนี่ตอนนี้ผมรวมไปหมดแล้ว tier 1 15 อันกดรวมกัน50ทองจะกลายเป็นชิป tier 2ชิป tier 2สีฟ้ารวมกัน10อัน รวม200ทองจะกลายเป็นชิป tier 3ชิป tier 3 5 อัน กดรวมกัน500ทองจะกลายเป็นชิป tier 4สีทอง ซึ่ง tier 4สีทองเนี่ยมันก็ถือว่าโหดนะ แต่บางอย่าง ถ้าเกิดเรามีชิป สีม่วง tier 3ไม่เยอะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรวมนะ ถ้าเกิดจะรวมก็คือเอาไว้แบบ เหลือใช้จริงๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยอย่างผมมีชิป อย่างสมมติชิปตัวนี้ 10% ต่อ1อันนะถ้ารวม5อัน เป็นชิป tier 4มันก็จะเป็นแค่ 15% เท่านั้น ซึ่งผมใช้2อัน เพิ่มขึ้น 20% ผมว่ามันก็ยังดีกว่า 15% ในสีทองใช่ไหมแต่เราก็จะประหยัดแบตไปได้ครับ มันก็จะมีช่องแบตเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเรารวมชิป2อันเนี้ย ชิป2อันนี้รวมกัน ขึ้นมา มันก็จะหายไปช่องนึงแบตมันก็จะประหยัดไปอีก2อีก4ก้อนได้ ต่อไปเราจะมา พูดถึงเรื่อง หุ่น ตัวไหนเหมาะสมกับโดรนตัวไหนหรือโดรนตัวไหนเหมาะสมกับหุ่น ตัวไหน อ่าฮะ อันนี้แหละครับคือปัญหาโลกแตกมากๆเลย พี่ครับ โดรนตัวนี้เหมาะกับหุ่นตัวไหน มันตอบไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่เห็นช่องภายในของมันนะครับ <coughs> อย่างหุ่นแต่ละตัวเนี่ยโดรนแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเหมาะสมกับ หุ่นต่างๆต่างกัน ถ้าเรา มีช่องมีชิปที่ต่างกันมันก็เหมาะกับอีก ตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างของผมตัวนี้ โดรนตัวนี้ออกเทเนียน มีช่องสามเหลี่ยม5ช่อง ช่องวงกลม2ช่องและช่องชิปยิงอีก1ช่อง ซึ่งไอช่องสามเหลี่ยมเนี้ยคือช่องเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหม และ ส่วนตัวผมนะว่ามันเหมาะกับหุ่นที่มีอาวุธแรง ซึ่งมันจะทำให้อาวุธที่เราแรงอยู่แล้วเนี่ยแรงขึ้นไปอีก อย่างตัวนี้ครับผม โดรนตัวออกเทเนียนตัวนี้ของผมผมใช้คู่กับ ไทฟอนปืนไฟหรือไทฟอนลำโพง ซึ่งมันเป็นปืนที่ทำ damage ได้รุนแรงและเยอะมาก พอช่องสามเหลี่ยมเยอะ มัน พอกดโมดูล ปุ๊บ มันก็จะทำให้ ยิงแรงขึ้นรวมๆกัน 65% จากเดิมปกตินะครับ ซึ่งชิปสามเหลี่ยม มันก็เหมาะกับ พวกสายลุยไม่กลัวตายครับบุกบุกลุยลุยลุยยิงยิง หรือ มีหรือ สายส่องไกลที่ปืนแรงๆนะ ปืนยิงปุ้ง ตายไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยเหมาะนะครับผม ส่วนถ้าเกิดแบบ สายอึดสายอะไรอย่างนี้ เราใช้ช่องสี่เหลี่ยม ใช้พวกไอ้ช่องสี่เหลี่ยมเยอะๆได้ครับ ถ้าเกิดมีช่องสี่เหลี่ยม เยอะนะ มันก็จะเหมาะกับพวก สายถึก ลุยๆเข้าไปครับพวกเฟเลียพวกอะไรอย่างนั้นเดินหน้ามึนเข้าไปได้ พอถึงระดับที่มัน กำหนดไว้อย่างเงี้ยความต้านทานของเราก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดช่องสี่เหลี่ยมเยอะนะ ส่วนช่องข้าวหลามตัดตัวนี้ มันเป็นช่องแบบ พวกเอาตัวรอดได้มันก็เหมาะกับสาย ลุยเหมือนกัน อย่างพวก <coughs> เวลาเสียเลือดลงมาแล้ว เสียเลือดลงมาถึงจุดนึง มันเลือดของเราก็จะเด้งขึ้นมา นี่อย่างนี้เมื่อความต้านทานของคุณหุ่นยนต์น้อยกว่า 35% จะซ่อมแซมความทนทานบางส่วนทันที เลือดก็จะเด้งขึ้น 15% แต่ถ้าเกิดชิปหลายๆอันรวมๆกันเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นเยอะนะ อย่างตัวนี้ นี่ ช่องนี้ พอหายตัวเฟสชิปเสร็จปุ๊บเลือดก็จะเด้งขึ้นอีก 10% อย่างช่องสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตัวนี้ ผมใช้กับหมอเทีย เวลาแบบ กดฝัดฮิวครับปุ๊บปึ้งมันก็จะแบบเด้งขึ้นมาเกินปกติขึ้นมา อีกเยอะเลย เอ๊ะตะกี้ผมพูดถึงช่องสี่เหลี่ยมแล้วนี่เนาะ <laughs> ข้ามไปข้ามมางงเลยครับผม อันนี้ขนาดเขียนหัวข้อไว้อ่านแล้วนะเนี่ย <laughs> ยังแบบสลับไปสลับมาเลย นี่เรายังไม่ได้พูดถึงชิปยิงด้วยสิเนาะ อย่างไอตัวชิปยิงเนี่ยครับผม ชิปยิงมันก็จะมีอยู่หลายตัวนะ เนี่ย ยังมีชิปสายประชิด350 เมตร เป็น ชิปแบบ500 เมตร ชิปแบบ800 เมตรก็มี แล้วมันเหมาะยังไงล่ะ เห็นไหมตัวนี้ครับยิง800 เมตร ยิง 2,800 reload 10 วินาที ตัวนี้แน่นอนครับมันต้องเหมาะกับสาย sniper อยู่แล้วใช่ไหม ยิง แต่เห็นที่เห็น damage เยอะเนี่ยคือมันยิงปึ้งไปแล้วมันก็รอ reload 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 พอครบ10ก็ยิงอีกนัดหนึ่งปึ้ง ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะ450 500 เมตร 20 วินาที ตัวนี้ครับรวมๆแล้วมันจะแบบมันยิงรัวนะ ประมาณ 20-30 นัดได้ยิงปึ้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 งแล้วก็ reload 20 วิ ตัวนี้ผมว่ามันโอเคที่สุดละ และมีอีกตัวหนึ่งคือระยะ 350 ตัวนี้ อันนี้ก็ยิงรัวเหมือนกันปึ้ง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 แต่ว่าจะไม่รัวเท่าตัว 500 เมตรเมื่อกี้นะ แต่ reload แค่ 10 วินาทีครับ ซึ่ง ผมว่าไอ้ตัวชิปเนี้ยมันไม่คุ้มกับช่องที่ต้องเสียไปนะ ผมเลยไม่ค่อยติด ถ้าเกิด เนี่ยอย่างเงี้ยผมติดอยู่ตัวเดียวคือตัวนี้เพราะว่าผมรวมกันมาได้เป็นชิปทอง tier 4 600 เมตร 500เอ้ย600 damage 600 ยิง 500 เมตรรวมๆแล้วยิงต่อชุดหนึ่งเนี่ย ประมาณ 30,000 ได้นะ ยิงปึ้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 งไป ในระยะ 500 เมตร แต่บางทีถ้าเกิดแบบ เป็นตัววิ่งเสาอะไรอย่างเงี้ย ตัวแอบพวกโลกิพวกหายตัวแอบไปยิงเอาเสาในดิงเกลอะไรพวกเนี้ยผมว่า ไม่ควรติดชิปที่ยิงได้ เพราะว่าเวลาเราแอบไปอย่างเงี้ย โดนมันยิงทำให้ศัตรูรู้ตัว แล้วเราก็จะอดได้เสา เพราะว่ามันจะมาที่เสามาเฝ้าเสา เราก็จะแห้วไป แล้วชิปล่ะ เราหามันมาจากไหนได้บ้าง ไอ้นี่แหละครับผม หลักๆของผมเลยคือได้มาจาก ระบบ จากสมุดปฏิบัติการ นี่ไอ้พวกนี้ครับ รางวัลเนี่ยชิปต่างๆ พวกเนี้ย แล้วผมก็เก็บได้ก็เอามารวมกัน คุณเป็น ชิป tier ที่สูงขึ้น และอีกที่หนึ่งก็คือ ในอีเวนต์นี้เองครับผม ในกล่อง แต่ละอีเวนต์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอีเวนต์เนี้ยมันก็จะมีชิป tier 3หลายๆตัว อย่างชิปยิง ชิปฮิวเลือด อะไรพวกนี้ ชิปต่างๆ ว่ามัน มีอะไรบ้างก็ลองดูครับผม เนี่ย ถ้าเกิดเปิดกล่อง300ก็ได้ชิปมา กล่อง200เรามีไหม ผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะเนี่ย ไม่มี กล่อง100ก็ไม่มี และอีกที่หนึ่งก็คือกล่อง10ในตลาดมืดครับผม มันก็จะมีชิป tier 1กิ๊กก๊อก แต่พอได้เยอะๆมา มันก็จะสามารถเอามารวมกันได้นะ เป็น tier 2 tier 3ขยับขึ้นไปได้ เนี่ย ถือว่าชิปในกล่องนี้โอเคมาก แล้วผมเปิดได้บ่อยด้วยนะกล่อง10แล้วมีเคล็ดลับนะพูดถึงกล่องตลาดมืด มีเคล็ดลับเล็กน้อยครับผม คือตลาดมืดเนี่ย บางคนเนี่ย ชอบเปิดกล่องพัน บางคนชอบเปิดกล่องร้อย บางคนชอบเปิดกล่อง10แต่บางคนเนี่ยอยากจะเปิดไอ้ อันเนี้ยครับ กล่องสมบัติพิเศษ ว่าเฮ้ยทำยังไงอ่ะ มันถึงจะเปิดเร็วอ่ะ มันถึงจะเปิดได้เร็วอ่ะ ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเราเน้น อยากจะเปิดกล่องพิเศษตัวนี้ ผมแนะนำให้เปิดกล่อง10ครับ เพราะกล่อง10เนี่ย มันจะ แถบอันเนี้ย มันจะวิ่งเร็ว กว่าเปิดกล่องพัน 25% เพราะปกติเงี้ย กล่องพันตัวเนี้ย เปิด 8,500 คีย์หรือ 8 กล่องกว่าๆ 9 กล่องนั่นแหละ ถึงจะได้กล่องสมบัติพิเศษ แต่ไอตัวเนี้ย ใช้ 6,000 ก็เปิดกล่องสมบัติพิเศษได้แล้ว ส่วนกล่องร้อยนี่น่าจะใช้ประมาณ 7,000 แล้วนะ ถ้าเกิดตามสเกลของมัน เพราะผมก็ไม่เคยได้คำนวณนะ เพราะเนี้ยผมเคยเทสคำนวณไปว่าเปิด กี่กล่อง ถึงจะได้กล่องพิเศษ ครับผม ที่กล่อง10มันเร็วกว่า กล่องพันเนี่ย เพราะว่า มันจะมีรางวัลเล็กๆ เราจะพลาดรางวัลใหญ่ๆไอ้พวกเนี้ย แต่บางคนมันก็ รางวัลพวกนี้มันก็ไม่อยากได้นะ จะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย พวกเนี้ย <laughs> แต่ก่อนถ้าเกิดแต่ก่อนตอนที่รางวัลมันน้อยๆเนี่ย ผมก็เปิดบ่อยนะเนี่ย ได้ 5,000 ทอง 5,000 เซลล์ตลอด แต่หลังๆเนี่ยรางวัลมันมั่วออกมาเยอะ ผมก็เปิดแต่กล่อง10 เนี่ยได้ ทองได้ boost ส่วนมากจะเน้นไปที่ booster มากกว่า และตอนนี้ครับผมเก็บไว้ เก็บ กุญแจไว้ไม่เปิดรอ เปิด มันจะมีช่วงเปิดเร็วขึ้น ปฏิบัติการเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปเปิดตลาดมืดเร็วขึ้นสิ ผมจะเก็บเอาไว้เปิดช่วงนั้น จะไม่เปิดตอนนี้ผมเปิดไป1,000ได้มาแค่เนี้ย <laughs> เราต้องพูดเรื่องอะไรอีกล่ะ มันก็น่าจะครบแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับผม อย่างชิปวงกลมเนี่ย บางคนถามเฮ้ยอาวุธอะไรทำให้ติดสถานะได้เร็ว แบบทำไมเราโดน ปืนแดงตลอดทำไมเราโดนล็อกขาตลอด บอกเลยครับว่า ปืนที่ทำให้ติดเอฟเฟกต์ได้เร็วที่สุดคือปืนน้ำแข็ง อย่างผมติดเนี่ยล็อกขา tier 3 2 อัน ปืนติดลด damage 2 อัน tier 3ก็ tier 2ด้วย บอกเลยว่า ผมใช้กับฮอกน้ำแข็ง ฮอกน้ำแข็งผมยิงครึ่งวินาทีครึ่งวิปรื๊ด ติดสถานะเลย ลด damage ล็อกขา นี่ขนาด3ก็บอกเลยนะ ติดทันทีเลยครับ ติดจนหัวร้อนอ่ะ <laughs> ติดกันจนต้องมาไล่ฆ่ากันเลยทีเดียว เอาละ ผมว่าโดยรวมๆก็ครบแล้วนะ ถ้าเกิดผมตกหล่นประการใดก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ผมทำตกหล่นไป เอาละครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับผม กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เย้